มาติดตามข่าวจากศูนย์ประชาสัมพันธ์สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับในวันนี้ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กองบัญชาการกองทัพไทยโดยสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าสองหนึ่ง สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาร่วมพิธีเปิดงานประเพณีแข่งขันเรือยาวชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่ออนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมและสร้างความสัมพันธ์อันดีของชาวอำเภอหล่มเก่าให้สืบทอดตลอดไปพร้อมทั้งถ่ายทอดสัญญาณเสียงพิธีเปิดทั้งสองระบบ เอ เอ็ม เก้าร้อยเจ็ดสิบสอง กิโลเฮิรตซ์ และ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า เมกะเฮิรตซ์ จนจบพิธีโดยมีนายสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขเป็นประธานณลำน้ำพุงหน้าวัดทุ่งธงชัยอำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์
ในระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ ท่านหัวหน้าส่วนราชการและผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และคณะกรรมการ จัดงานในวันนี้ และรวมถึงพี่น้องประชาชนชาวอำเภอหล่มเก่า
สิบเอกอภินันท์แสงทองถ่ายภาพผมจ่าสิบเอกพัฒนพงษ์บัวงามศูนย์ประชาสัมพันธ์สำนักงานพัฒนาภาคห้าหน่วยบัญชาการทหารพัฒนารายงานครับ